สวัสดีค่ะ มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของข่าวสารกันกับ Speed News ทางช่อง True Vision เจ็ดสิบสอง Speed Channel และช่วงนี้อยู่กับดิฉันชัญญาภากรพัฒน์ค่ะ ในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะ Bridgestone เขาก็เชิญชวนคุณผู้ชมค่ะ ไปท่องเที่ยวทะเลสบายๆ สไตล์ครอบครัวนะคะ ที่กรุงเทพชลบุรีกัน งานนี้มีที่พักเป็นรีสอร์ทสุดคูลให้ด้วยนะคะ ส่วนในขณะที่ค่าย Mazda นะคะ ได้สร้างประวัติศาสตร์ยอดขายเดือนมิถุนายนทำยอดได้มากถึง หกพันสามร้อย คัน พร้อมกับปรับปรับเป้านะคะ ยอดขายครึ่งปีหลังให้เพิ่มขึ้นเป็น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนทางด้านสำนักแต่งจากเยอรมนีนะคะ ได้ร่วมมือกับ MTM ได้นำ Audi RS หก Avant มาปรับแต่งรูปลักษณ์เพิ่มเติมด้วยเพิ่มสมรรถนะด้วยค่ะ สำนักแต่งจากเยอรมัน Fostla ได้ร่วมมือกับ MTM นำ Wagon ทรงสปอร์ต Audi RS หก Avant มาปรับแต่งรูปลักษณ์ พร้อมเพิ่มสมรรถนะเทียบเคียงรถสปอร์ต เริ่มจากภายนอกนะคะ เปลี่ยนล้อแม็ก ยี่สิบ นิ้ว โดย Fostla ซึ่งถนัดในด้าน wrap รถ ก็จัดการหุ้มใหม่ด้วยสีน้ำเงิน และติดสติกเกอร์ที่โคมไฟหน้าหลัง ซึ่งราคาเฉพาะส่วนนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท นอกนั้นก็แต่งเพิ่มตามสเต็ปด้วยการเพิ่มลิ้นหน้าและ diffuser ด้านหลังคาร์บอนไฟเบอร์ค่ะ ส่วนการรีดแรงม้าจากเครื่องยนต์ วี สิบ ห้าพัน ซีซี bi-turbo เป็นหน้าที่ของ MTM สามารถอัพแรงม้าจากเดิม ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า มาเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า แรงม้า แรงบิดสุดโหด เก้าสิบสองจุดเก้าสาม กิโลกรัมเมตร เพิ่มเพิ่มจากเดิมที่มีอยู่ หกสิบหกจุดสองสาม กิโลกรัมเมตร และเปลี่ยนท่อไอเสียใหม่เป็นสแตนเลส พร้อมเครื่องแปรสภาพไอเสียแบบสปอร์ตค่ะ บริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดนะคะ ได้ออกมาเปิดเผยตัวเลขยอดขายในเดือนมิถุนายน ที่ทำสถิติใหม่สร้างประวัติศาสตร์การขายรถของ Mazda ในรอบ หกสิบเอ็ด ปีค่ะ ด้วยยอดขายรวมทั้งสิ้นสูงถึง หกพันสามร้อยหนึ่ง คัน เพิ่มสูงขึ้นถึงร้อยละหกสิบเอ็ด ส่งผลให้ยอดขายรวมของครึ่งปีแรกของปีนี้ ประสบความสำเร็จเกินเป้าหมายที่วางไว้ เรียกว่าทะลุเกิน สามหมื่น คันนะคะพร้อมกันนี้ค่ะ ยังงัดกลยุทธ์เด็ดออกมาโชว์ศักยภาพในครึ่งปีหลัง เตรียมเข็นรุ่นพิเศษทั้ง Mazda สอง Mazda สาม และ บี ที ห้าสิบ Pro มาเอาใจคอสปอร์ต อีกทั้งยังอาจจะเห็นเทคโนโลยีแห่งอนาคตมาเร็วกว่าที่คาดการณ์นะคะ รวมทั้งเดินหน้าแผนเด็ดเจาะตลาดในแต่ละ segment อย่างชัดเจน มั่นใจว่าจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าเพิ่มขึ้น พร้อมกับประกาศเพิ่มเป้ายอดขายจากเดิมเป็น เจ็ดหมื่น คัน หรือเพิ่มขึ้นจากเดิมเป็นร้อยละหกสิบเจ็ดค่ะ บริษัท Bridgestone Sales ประเทศไทยจำกัด ร่วมกับชมรมแรลลี่ไทย Bridgestone ก็ขอเชิญชวนผู้สนใจร่วมกิจกรรม Bridgestone Family Rally สนามที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เส้นทางกรุงเทพเพชรบุรี ในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า โดยจัดกิจกรรมแรลลี่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ พร้อมร่วมกิจกรรมเพื่อสังคม โดยบริจาคเงินและสิ่งของให้กับน้องๆนักเรียนที่ขาดแคลนอุปกรณ์การเรียนการกีฬา ร่วมกิจกรรมแรลลี่สนุกสนาน และพักรีสอร์ทสุดคูล ไอทารารีสอร์ทแอนด์สปาค่ะสำหรับอัตราค่าสมัครสมาชิกนะคะ ชมรมแรลลี่ไทยบริดจสโตนนั้น สี่พัน บาทต่อคัน และบุคคลทั่วไป สี่พันสองร้อย บาทต่อคัน ผู้ที่สนใจนั้นสามารถติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หก สาม หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า ถึง สอง สาม ต่อ สาม สอง เก้า สอง ถึง สาม สอง เก้า ห้า ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือความเคลื่อนไหวของข่าวสารในช่วงนี้ค่ะ กลับมาอัปเดตกันอีกครั้งได้ใน Speed News ช่วงหน้านะคะ ช่วงนี้ดิฉันชัญญาภากรพัฒน์และทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ